ฝ่ายชายไล่ลงรถแต่งชุดคอสเพลย์ทุกคืนไม่ช่วยเรือนหอร้างฟร้องศุภกิจฉะเดือดเอ้ชุติมาจบไม่สวยรักห่าง สามสิบเอ็ด ปีก่อนหน้านี้ถูกจับตามองอย่างหนักว่าเลิกรากับแฟนรุ่นลูกอย่างฟร้องศุภกิจที่อายุห่างกันกว่า สามสิบเอ็ด ปีแล้วหรือเปล่าหลังต่างฝ่ายต่าง unfollow ไอ จี แถมยังลบรูปคู่ออกเกลี้ยงอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเอ้ชุติมาก็ได้ออกมาตอกย้ำว่าเลิกกับฟร้องแล้วโดยเผยคลิปที่เมาส์กับต้อมรัชนีกรพร้อมแคปชั่นว่ายังไงวิฮ่าฮ่าฮ่าโดยระหว่างการสนทนาของทั้งสองคนเอก็เผยว่าโหลโหลมีใครโสดไหมคะหาผู้ชายดีๆโสดๆมีไหมต้อมก็ตอบกลับมาว่ามีอะไรหนักใจพูดมาเจ้าตัวก็เผยว่าผู้ชายมันงี่เง่าฉันก็เลยอยู่คนเดียวไม่รักดีล่าสุดฟร้องศุภกิจได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังเอ้ชุติมาประกาศยุติสัมพันธ์ด้วยการโพสต์ภาพนั่งในร้านอาหารพร้อมแคปชั่นเป็นคนตรงๆตอนนี้ยังว่างข้างๆยังไม่มีใครโสดแล้วไปไหนก็ได้โคตรมีความสุขเลยก่อนหน้านี้เอ้ชุติมาควงฟร้องสามีเด็กเปิดเผยเรื่องราวความรักต่างวัย สามสิบเอ็ด ปีพิสูจน์รักแท้เกือบ ห้า ปีฟร้องเผยถึงเรื่องเกือบถอดใจไม่ไปต่อเพราะถูกมองว่าเป็นแมงดาปรับตัวกันเยอะทั้งการกินการนอนการไปเที่ยวเพื่อนแต่ตอนนี้เข้ากันได้หมดเอเผยบ้างพูดจาทะเลาะกันเขาก็ไล่เราลงรถตอนตีหนึ่งฝนตกเดินลงไปแบบใน เอ็ม วี เลยสุดท้ายเขาก็มาตามหาเราสามชั่วโมงแต่เอแอบกลับไปที่คอนโดตั้งนานแล้วให้ฟร้องตามหาไปหนุ่มฟร้องเผยว่าส่วนตัวแล้วชอบเอในลุคชุดนอนแต่เป็นชุดนอนที่ไม่ได้นอนแถมทุกคืนพี่เอก็จะชอบแต่งคอสเพลย์และเตรียมทำการบ้านด้วยกันเสมอและเอก็ทำใจรับแล้วว่าวันหนึ่งฝ่ายชายจะต้องไปมีครอบครัวกับผู้หญิงที่สามารถเป็นแม่ของลูกได้เนื่องจากตนอยู่ในวัยหมดประจำเดือนแล้วไม่สามารถมีลูกได้แล้วบวกกับอายุก็เพิ่มมากขึ้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ